เมื่อกี้มันถูกสองใช่ไหมเราถูกสี่ใช่ไหม
ใช่
เอาเอาพอแค่นี้
เราพอไหมเราพอไหม อ้าวทำไมอ่ะ
นี่คือกลยุทธ์ใหม่เหรอ
วางไปวางมาแต่แต่เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนสลับกันไปสลับกันมา
นี่
แต่ว่า
ควรดูถูก
สุดท้ายใกล้ๆจะหมดเวลาเอาอันนี้
อ๋อ ไป
อ่ะมาดูกันครับว่าหลังภาพนี้เป็นใครเปิดภาพ
มา อ่ะ power buy มาแล้วน้องๆ power buy นี่สนุกสิ่งมาก
นั่นไง
แดนจริงๆด้วย
แดนวรเวท
โอ้โหก็
แดนว
อ่า
ยากไม่แพ้
รเวท
อันนี้อันแรกสี่อันแรก
กันนะ โอ้ย สี่ไม่แลกมั้ง
แรกแรก
เฮ้ย
แรกแรก
อันนี้ที่พระอาจารย์เล่นด้วยเรื่องอะไรเนี่ยแสบสนิท
แสบสนิท
แสบสนิท
ไม่แสบนี่ไม่ไม่ไม่
เลี้ยงให้ถูก
เฮ้ยท่านแสบสนิทอันนู้นหนึ่ง
อันแรก อันหนึ่งอันหนึ่ง
หนึ่งคือหนึ่งเลย
พร้อม
เอาไงว่ามาหนึ่งคือหนึ่ง
เริ่ม
อันนั้นสองอันนั้นสอง
โอเค
อันละสอง
แล้วนี่
สาม
ฮะ
สาม
ยังไงยังไง
สามสามสามอันละสามอันละสาม
เออสามอันนั้นสามอันนั้นสาม
อันละสาม
พี่หลุยรู้จักหรือเปล่าว่าเขาคือใครอ่ะไม่ใช่มาสามสอง
รู้ดิ
ใคร
ไอ้ก๊อก
เนี่ยเอางี้ไปก่อนบอลเอางี้ไปก่อน
กดก่อนค่ะกดก่อนพี่บอลกดเลย
อันนี้หนังหนังเพื่อเมื่อเมื่อเมื่อไม่นานนี้นะ
กดก่อน
ถูกทั้งหมด
เย่
สี่ภาพ
อ่านิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันถูกเมื่อกี้มันถูกสองใช่ไหมเราถูกสี่ใช่ไหม
ใช่
เอาเอาพอแค่นี้
เราพอไหม
พอแค่นี้
เราพอไหม
พอพอ
อ้าวทำไมอ่ะ
นี่คือกลยุทธ์ใหม่เหรอ
วางไปวางมาแต่แต่เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนสลับกันไปสลับกันมา
นี่
แต่ว่า
ควรดูถูก
สุดท้ายใกล้ๆจะหมดเวลาเอาอันนี้
อ๋อ
เล่นไปก่อนเพื่อเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
เหยียดยาม เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
แต่ว่า จับไอ้บอลไอ้บอลจับอันนี้ไว้จับอันนี้ไว้แล้วไม่ต้องแล้วพอใกล้ๆจะหมดเวลากลับมาอันนี้พอดี
พี่ว่าจะบอกว่าพี่เป็นคนแก่ที่ขี้โกงพี่เป็นคนแก่ที่ขี้โกง
หรือ หรือแบบว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยเราก็แบบพอแล้วพอแล้ว
มานั่งเต้นเต้นพอดี
อะไรแล้ว
พอเต้นเต้น
แล้วโว้ย พอแล้ว
แต่ นี่แต่ถ้าพี่ได้หกภาพพี่ได้โบนัสอีกห้าแซงมาไปเลย
ไอ้บอลเปลี่ยนบอลเปลี่ยนทีนึงเออสลับกันนี้
อ่า เอออันนี้ใช่
เอากดกดบอลกด
อันนี้ใช่
ถูกทั้งหมดสามภาพ
เอาเอากลับไปเอาเอาไม่เอา
ที่เดิมค่ะที่เดิม
บอล อันนี้อันนี้นี่เอามานี่เอาอันนี้ไม่ใช่อันนี้อยู่ท้ายถูกแล้ว
เดี๋ยวลองดูลองดูลองดู
ไม่ถูก
ภาพภาพหนึ่งใช่อ่ะภาพหนึ่งอ่ะ
นี่นี่นี่เอาเนี่ยเนี่ยสลับไปดิอันนี้สลับ
เอากดกดดูก่อน
เอออันนี้เอออันนี้
กดไปก่อนกดไปก่อน
อ่ากดไปก่อน
ถูกทั้งหมดสี่ภาพ
อ่าภาพอะไรวะ ก็ยังสี่อยู่นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอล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  สลับสองอันนี้ สลับสองอันนี้นะพอเลยกดกดเลยบอลเลย
ถูกทั้งหมดสองภาพ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยจริงป่ะจริงเหรอถูกสองภาพเลยเหรอ
นี่หนู ทุกคนไปนั่งลูก อ่า
ฮะ ไม่ไม่
ก็วางวางวางคือพอดีเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กดหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาพอดีเลย
อ๋ออะไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ถูกสองภาพจริงเหรอ
ไม่เกี่ยวสองภาพ
ลงนั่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 งไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอกระโดดถีบสองเลยได้ไหม
ลง ลง แผลวะแผลวะ ไอ้เล่นเล่นจะได้เรื่อง
ขยันเปลี่ยนอีกนะ
โอ้ย
มันไปมันไปชุลมุนตอนไหนวะมันไปชุลมุนตอนไหนวะ
แหม นี่ปากดีนั่งได้แก่